อ่า อ่าสวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พี่สื่อทุกคนนะครับ
หน้าเป็นเงา
หน้าเป็นเงาอะฮะ ราหูอมฮะไม่นะ
ไม่เพราะว่าไฟมันลง
หรือว่าเราหนีไม่ได้
ตก
ได้ไหม ได้เนาะโอเคเริ่มเลย
หรือว่าอย่าง
เริ่มแบบ
วันนี้ค่ะ
พูดถึงงานวันนี้ค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันดีครับผม ของเราทั้งสองคนเพราะว่าเป็นการ ไม่เป็น ตอน photobook มาครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองครับผมซึ่งครั้งนี้ก็ตามคอนเซ็ปต์ Be Closer นะครับผมใกล้ชิดยิ่งกว่าเดิม
ครับ
ซึ่งดูทาง X มาก็เห็นรูปที่แบบเราแบบว่ายังไม่ได้เห็นมาก่อนซึ่ง เหมือนหิวข้าวอะ
ฮะ
เหมือนจะกินแก้มหนูอะไรเงี้ย
เฮียเห็นคนเดียวผมยังไม่เห็นเลยแต่แฟนมาลง
ตามคอนเซ็ปต์ ใช่เพราะว่าครั้งนี้ก็จะเป็นที่แฟนๆได้แบบ photobook แล้วก็เห็นรูปต่างๆในเล่มครับผม
ได้ข่าวว่ามีความพิเศษมากๆเลยครั้งนี้เพราะว่าเราแบบทำแทบแบบทุกอย่าง
ใช่ลงทุนกันเองแล้วก็คิดคอนเซ็ปต์แล้วก็สลับกันถ่ายด้วยครับผม
คอนเซ็ปต์เป็นอะไรยังไงบ้าง
ใช่
คอนเซ็ปต์ก็นี่เลยครับ ZeeNuNew Be Closer ครับอย่าง เล่มแรกเมื่อปีที่แล้ว ก็ จริงๆก็มีความใกล้ชิดแล้วแหละครับแต่ว่าคอนเซ็ปต์ปีนี้ มันจะยิ่งใกล้กว่าเดิมครับรู้สึกว่าแบบหนูกับเฮียก็รู้จักกันมานานพอสมควรแล้วนะนี่ก็ใกล้จะ
3 ปีบวกๆ
สามกว่า
3 ปีตอนนี้3 กว่าแล้วใช่ไหมครับอ๋อ
แต่อายุเรายังเท่าเดิมนะยังเด็กเหมือนเดิม
นานนะ ตอนนี้ก็นานแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบนานๆทีให้แฟนๆได้แบบว่าเห็น moment ที่มันใกล้ชิดใกล้ชิดกันเยอะๆแล้วก็น่าจะน่ารักดีครับเพราะปกติอย่างถ้าเกิดว่านอกซีรีส์จะไม่ค่อยได้แบบใกล้ชิดให้แฟนๆใกล้ชิดกันอย่างเงี้ยแฟนๆเห็นขนาดนี้แต่พอเป็นรูป
มันใกล้ประมาณไหน
มันใกล้มากเลยครับจะดูตรงนี้เลยเหรอ
หนูเขายังไม่ถามอะไรเขาถามแต่ว่า closer
อ๋อ
Closer แค่ไหน closer แค่ไหน
จะแสดงให้ดูหรือว่าจะพูดให้ดูให้ฟัง
โอ้ยจริงๆตอน
ครับ
มันไม่เห็นภาพอะค่ะ
จริงๆไปดูในเล่มครับผมจริงๆแบบว่าตอนที่เราถ่ายอยู่ก็แบบว่าโหแบบว่าใกล้มากแล้วมันมีความแบบ
เขินไหม
เขินเขารู้สึกว่าน่าจะ
เหมือน
มันใกล้แบบว่าหลายอารมณ์มาก
มันเหมือนถ่ายซีรีส์เลยอ่ะ
อุ้ยนี่ดูถ่ายพรีเวดดิ้งนะ
อ่ะถ้า ก็หลายคนก็พูดหลายคนก็พูดว่าไงนะครับผม
หมายถึงหลายคนพูดว่าอะไรนะคะหลายคนพูดว่าเหมือน
แฟนๆจะเก็บว่า มันดูเหมือนจุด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 เอ๊ะเราก็คิดในใจเหมือนอะไรวะก็เหมือนเฮียกับหนูไง
เหมือนงาน
เออ
และที่สำคัญก็คือทำลายสถิติของปีที่แล้วด้วยก็คือปีนี้50 ล้าน
โอ้
ก็แบบตกใจเหมือนกันครับตกใจมากเลยแต่ว่าก็ดีใจมากๆด้วยครับจริงๆตอนแรก
ใช่
ก็ถ้าถามว่าคาดหวังไหมมันก็แอบคาดหวังนิดนึงว่าแฟนๆจะแบบอุดหนุนมากน้อยแค่ไหนครับก็อยากให้แฟนๆซื้อไปเก็บกันไว้เยอะอยู่แล้วครับแต่ก็จริงๆสำหรับใครที่ไม่ได้ซื้อไว้ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยครับไม่โกรธด้วยเพราะแค่แบบจริงๆที่แฟนๆสนับสนุนแล้วก็ support เราอยู่ทุกวันนี้ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆมากๆเลยครับแล้วก็ยอดขายที่ก็เยอะมากๆในปีนี้ด้วยครับขอบคุณ
อืม
มีกี่พันหน้าคะมีกี่พันหน้า
ทุกคนเลย
โอ้ยถึงพันหน้าเลยครับ โอ้โห มีหลายหน้าครับเพราะว่าแพ็กเกจของเราดีมากเราตั้งใจทำมากเพราะว่าเราอยากให้ดูมีอะไรมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นของที่เรา give ไว้ข้างในหรือว่าหน้าปกหรือว่าคุณภาพกระดาษ
อืม
รูปต่างๆหรือว่าคอนเซ็ปต์ในการเรียงรูปจาก
เลือกเอง
ใช่จากแบบว่าทางทีมว่าจะวางรูปยังไงให้มันมีความหมายอะไรเงี้ยครับผมก็อยากให้ทุกคนชื่นชอบเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นอีกเล่มหนึ่งในชีวิตของเราทั้งสองคนที่ได้ให้ทุกคนเก็บไว้เป็นความทรงจำอะไรเงี้ยเรารู้สึกดีใจที่ทุกคนแบบว่า support ไม่ว่าจะเป็นแฟนอินเตอร์หรือว่าแฟนชาวไทยนะครับผมโซนอนุชาวไทยทุกคนที่ support ก็ อยากให้มีเก็บไว้แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรเรารู้สึกว่า ทุกคนแค่ support เราไม่ว่าจะผลงานของเราไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์แชร์หรือต่างๆเนี่ยมันก็ดีแหละครับผมแล้วแต่คุณธรรมทุกคนเลยซึ่ง จริงๆเดี๋ยวแอบยืมของเพื่อนคนที่อุดหนุนไปดูก็ได้ครับผมไม่ก็ไปขโมยของเพื่อนก็ได้
ขโมยเลยเหรอเฮีย
ขโมยเลย
เอาแสดงว่าเราไม่ได้เก็บเอาไว้ให้ของตัวเองหรอ
มีเล่มที่แล้วก็มีเล่มนี้ก็มี
ครับเรื่องที่แล้วยังอยู่ที่บ้านอยู่เลยครับ
เราใช้แบบเวลากระบวนการเยอะนานไหมคะสำหรับกว่าที่จะออกมาเป็นตรงนี้
จริงๆมันก็ใช้ พอสมควรอยู่นะก็ไม่ได้เยอะมากก็ไม่น้อยไปครับผมเรารู้สึกว่าเราก็ต้องปรึกษาว่าหนูอยากทำแบบคอนเซ็ปต์แบบไหนเสื้อผ้าสไตล์ไหนจริงๆเราก็มีปรึกษาทางค่ายด้วยเพราะทางค่ายก็ช่วย support ครับผม
ใช่ครับ
อันนี้เราบอกได้ไหมว่าแบบใครเป็นคนแบบเสนอคอนเซ็ปต์ไอเดียไหนเพราะว่ามันมีแบบหลายอย่างมากเลยในเล่มอะไรเงี้ย เลยสักนิดสักหน่อยอะไร
อืม
ตั้งแต่ปีที่เราเคยพูดไว้ว่าเราอยากทำ photobook ที่แบบว่าสลับกันถ่าย ใช่
เรื่องนี้มีสลับกันถ่ายด้วยครับ
ใช่มีสลับกันถ่ายด้วย
สำหรับการถ่ายด้วย
ใช่แล้วตอนที่แบบสลับกันถ่ายก็เราก็ถ่ายเองจริงๆครับเฮียก็ถ่ายเฮียปกติเฮียถ่ายเก่งอยู่แล้วครับเฮียถ่ายสวยแต่ตอนนี้ผมถ่ายอ่ะ
เออ วิเก่ง
มันแบบปกติผมถ่ายรูปไม่ค่อยสวย แล้วก็บอกเฮียว่า
ก็เลยจับนี่ มุมนี้โอเคแล้วอย่างก็
เฮียล็อกไว้เลย <laughs> ผมก็มีหน้าที่แค่กดกดเฮียก็
มีล็อกด้วยแล้วก็หนูก็ถ่ายเองด้วยครับผมใช่
โพสของเฮียไป
และที่สำคัญนี่คือครบรอบจำนวน2
ก็เป็น น่ารัก
ปี ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยก็2 ปีไม่ได้น้อยเลยนะครับผมรู้จักกับเฮียมาก็3 ปีนิดๆเองส่วนอยู่มาแบบเรียกได้ว่าอยู่มาตั้งแต่อยู่มาเกิน ครึ่ง ครึ่งทางของ
หนูรู้ไหม ว่ารู้จักเฮียมาตั้งแต่เฮียสมัยเลข2เป็น3แล้วเนี่ย
อ๋อมันคาบเกี่ยวกันดิ
เฮ้ยแก่เวอร์
ไม่แก่ ครับก็อยู่กับซนๆมา2 ปี2 ปีแล้วดีใจที่ทุกคนแบบยัง support ถึงทุกวันนี้ครับ
ใช่รู้สึกว่าระยะเวลามันก็แบบนานแล้วเนาะคือแบบว่าแฟนๆก็ยังแบบ support เราทั้งสองคนเพราะว่า มันเป็นธรรมชาติมากที่ มนุษย์คนเราแบบว่ามันจะเข้ามาแล้วก็หายไปนะฮะแต่ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าทุกคนแบบว่า support เราแล้วก็สนับสนุนว่าจะเป็นผลงานเดี่ยวหนูหรือเฮียหรือว่าผลงานคู่กันนะครับผมซึ่งตรงนี้เรารู้สึกแบบดีใจมาก
มันมีวิธีอะไรที่ทำให้เขาแบบอยู่กับเราแบบว่าได้แบบนานๆแล้วก็ยังแบบ
ๆวิธีอะไร
มันไม่ลดลงเลยอ่ะเออ
ไหนหนูลองพูดดิวิธีอะไรมัดใจสด
มันมีไหมสำหรับเรา หรือแบบ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เออ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมทุกวันนี้เขายังอยู่กับเรา
หรือว่าหนูใช้หน้าตาเป็นอาวุธ
อ่า
เอาเฮียไหม
ก็
อันนั้นเอออันนั้นตกคุณได้หรือเปล่า
ฮะ
ทำไมหน้าตาหนูมันทำไมครับ
เออ
เป็นอาวุธไง
ทำไมมันดีเหรอ
เอาแล้ว ช็อตแล้ว
ก็
ช็อตแรงมากเลย
ถ้าหน้าตาหนูไม่ดีใครจะมาชอบหนู
อ่า
ก็เหมือนกันกับการใครถ้าหน้าตาเฮียไม่ดีใครจะมาชอบเฮีย
อ๋อแล้วหนูหน้าตาดีไหม
แล้วพอมาอยู่ด้วยกันทั้งสองคนมันก็ยิ่งทวีคูณความดี
อ้าว อ้าวหนูหน้าตาดีไหม
ดีครับดี
อ่า
ต้องการตรงนี้ใช่ไหม
ต้องการอันนี้แหละครับ
ใช่ยิ่งรู้จักยิ่งแบบว่าแกล้งเดี๋ยวนี้
วันนี้จะมีความพิเศษอะไรให้แฟนๆบ้างคะ
จริงๆมันก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรารู้สึกว่ามันเป็นงานแบบ ฟรีสไตล์เนาะฟรีสไตล์ก็อยากให้ทุกคนแบบว่า มาเจอพวกเราทั้งสองคนแล้วก็พูดเรื่อยเปื่อยในตามสไตล์ของเราทั้งสองคนครับผม
ใช่ครับเหมือนเป็นงานที่แบบว่า รวมจริงๆงานนี้คนค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับใช่ก็เหมือนเป็นงานที่มานั่งเมาส์กับแฟนๆนะนานๆทีจะได้แบบมี moment ได้คุยกับแฟนๆเยอะเยอะขนาดนี้ครับ
ใช่ใช่ไปแล้วก็คุยไป
ใช่แล้ววันนี้ก็แฟนๆน่าจะมีของเล่นอะไรมาให้เล่นเยอะเลยครับ
ใช่ใช่ใช่ prop เยอะๆมากเลยนะข้างนอกอ่ะตอนนี้เขาเตรียมมา
หรอฮะ
รอดูเลยครับ
อ่ะ ต้องเลือกแล้วล่ะ ต้องโชว์หน่อยแล้วล่ะก็อยากจะรู้ว่าคือเรา
เลือกอัน ใช่ในโชว์ฮะ
ชอบอันไหนกันบ้าง แล้วภาพไหนที่แบบว่าผัดกันถ่ายอย่างนี้
การหน้าออกมาเลย ว้าว
ว้ายว้ายว้าย
อันนี้น่ารัก
เอาหน้าไหนดีล่ะ
อันนี้น่า แต่ผมชอบ
สวยไหม
คอนเซ็ปต์นี้มากสวยมาก
อันนี้สวยมากเลยครับเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยอะ
อารมณ์มันหนูตกสวรรค์มาเงี้ยเหรอ
ทำไมเลือกตาแล้วมาเจอเทวดาเหรอคะ
ไม่ เอ๋ยากครับคิดได้ไง ชอบมาก
เก
ชอบ
๋
ชอบชอบอะไรคะ
ชอบ photobook ครับ
มีรูปไหนที่แบบว่าผัดกันถ่ายอันไหนที่อยากจะโชว์นิดนึงไหมคะเผื่อใครแบบ ไม่ได้ครอบครอง
อยู่ตรงนี้ไง อันนี้ที่เฮียถ่าย
อ๋อใช่ใช่
อันนี้ที่เฮียถ่ายผมเขา
นี่ที่จะถ่าย เออแล้วก็จับแล้วก็
เฮียก็จะถือกล้องแล้วก็จะ
นี่ภาพมันเต็มไปด้วยความรักเนาะ
พี่ซีใช้อะไรถ่ายคะ
แบบว่า
กล้องใหญ่กล้องใหญ่ฮะ
เอานึกว่าใช้นึกว่าใช้ใจ
อันนี้ใช้ฟิลเตอร์ไหนถ่ายน้องคะ
เออฟิลเตอร์ไหนคะ
ฟิลเตอร์ไหน
ไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์ก็น่ารักครับผม ไม่ใช้ฟิลเตอร์แต่ใช้ Photoshop
และอันไหน
เอารูปไหนที่น้องถ่าย
รูปไหนที่น้องถ่าย
ชอบเรื่องนี้
ที่หนูถ่ายให้เฮียจริงๆชุดเนี้ยก็มีที่หนูถ่ายให้เฮียอยู่นะ
จริงก็แอบดู
ชอบอันที่มันมีผ้าห่มผ้าห่มอ่ะ
ชอบอันที่อ๋อผ้าห่ม
คอนเซ็ปต์หมอนอิงครับคอนเซ็ปต์หมอนอิงก็ต้องมี
อุ้ย
นี่ไงผ้าห่มผ้าห่ม
นี่นี่ หนูเพิ่งเห็นแน่เลยหน้าเนี้ย ในหน้านี้ไม่ต้องเปิดให้ใครดู
ไม่เปิดดูหรอก นี่ หนึ่งให้ดูรูปนี้นะ
เราอ้วนมากเลย เออใช่
อันนี้ผมถ่ายครับ
นี่
โอก็ได้
อันนี้คอนเซ็ปต์อะไรคะอันเนี้ย
แล้วอันนี้สวยอ่ะ อันนี้แบบ
อุ้ยเปิด
อัน
ว่า
ค้างนานไปแล้ว
นี้บอกให้เฮียทำอะไร
เอาเปิดนานไปเลยครับ
เขิน
อันนี้เหมือนตอนที่อยู่บ้านแล้วตอนแบบเพิ่งตื่นหรือว่ากำลังจะนอนก็ได้ครับ
นี่คือแสดงว่าตื่นมาแล้วหล่อเลยอย่างนี้
รอเลยครับพูดอะไรก็ไม่รู้
รวยไปงั้นแหละหนูอะ
ก็พูดไปงั้นแหละครับ
แต่ก็จริงนะแต่ก็จริง
แล้วไหนที่แบบ
ไม่แก้ด้วย
ล็อกกล้องให้น้องกดอย่าง
นี่อยู่เล่ม
รูปไหนรูปไหน
ผมเห็นเล่มนี้อยู่ที่ชอบแต่จำไม่ได้แล้วว่าหน้าไหนเพราะมันไหลแน่มาก
อันนี้ด้วยไหม ส่วนใหญ่ที่เราสลับกันถ่ายก็จะมี
ไม่คิดว่ามีแบบ ส่วนใหญ่จะอยู่เล่มนี้ครับ
ก็คืออมยิ้มตลอด
เราแบบ ผมยิ้มอะไรก็ไม่รู้
ไม่ไหน
แล้วนี่เปิดหน้าน้องค้างเลยเหรอ
น่ารักมากเลยอ่ะ
เปิดหน้าน้องค้างเลยเหรอไม่แก่แล้วเหรอ
ผมเปลี่ยนแล้วครับผมเปลี่ยนแล้ว
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
อ๋อ
บางทีเราเลือกรูปไหนเราลืมแล้วเหมือนกันเนี่ยโพสเยอะมาก
ถ้าที่ล็อกมุมน่าจะเป็นชุดแรก
นี่นี่นี่ด้วย
อันนี้เหรออันนี้เฮีย
นี่น่ารักครับ
เอ้ยน่ารัก
คอนเซ็ปต์แบบว่าอยู่บ้าน
อันนี้น่ารักมากเลยครับ
อันนี้คือสายตาแบบไหนคะน้องนิวสายตา
อยู่บ้านกันหมดเลย
สายตาแบบ
หนูทำหน้าอ้อนสิ
เออ
ไหนขอท่านี้สักท่าหนึ่งได้ไหมคะ
สมมุติว่าเป็น อันนี้แหละครับ
สมมติเราเนี่ยเดี๋ยว สมมติวางหนังสืออยู่
สมมติมีหนังสือ
อุ้ย
ถ้าอย่างนี้นี่ขอสามคำสำหรับ photobook เล่มนี้หน่อยสิ
สามคำสำหรับ photobook เล่มนี้
อุ้ยผมมีครับ ยิ้มแก้มปริเลย
ของผมเอา
พรีเวดดิ้ง
เฮียหนูเหมือนแล้วกัน
ฮะเหมือน
เอาเหมือนอะไรต่อไปก็ทุกคนก็ไปเติมคำในช่องว่าง
อ่ะฝากงานของเราหน่อยเลยค่ะตอนนี้อะไรยังไงถึงไหนกันแล้วบ้าง
อืมอ่าหนูก่อน
ครับก็มีผลงานใช่ไหมครับก่อนอื่นเลยก็ฝาก photobook ของเราสองคนด้วยนะครับเป็น photobook เล่มที่2ของเฮียกับหนูครับก็ลงทุนกันเองเลยแล้วก็ได้ค่ายดูมันดิมาช่วยทำด้วยครับก็แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเราสองคนที่คิดคอนเซ็ปต์ต่างๆใช่ครับก็ฝากทุกคนอุดหนุนด้วยนะครับถ้าเกิดว่า
ครับ
แบบกระแสตอบรับดีมากอาจจะมีเล่ม3ก็ได้เล่ม3จะเป็นคอนเซ็ปต์แบบไหน
เริ่มสามไม่มีหน้าเฮียกับหนูละถ่ายวิวกันเอง
จะมีคนซื้อหรอ
ได้ไหม จะมีคนซื้อไหมครับ มีดิเพราะว่าเราถ่ายหนูตั้งใจถ่ายแล้วเฮียก็ถ่ายไง
แต่มันไม่มีหน้าเรานะ
หน้าปกอ่ะหน้าปกมีหน้าเดียว
ไม่ซื้อ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
หน้าเราไม่ซื้อ
โอเคโอเคโอเค
ครับก็ฝากด้วยนะครับนี่เลยส่วนผลงานอื่นๆก็ ถ้าเป็น
อ่ะซีรีส์เรา
ซีรีส์ใช่ไหมครับ อุ้ยข้ามไป
ล้านวิวแล้ว
ล้านแล้ว
เดี๋ยวเลย
ใช่ครับเหมือนจะ1 ล้านวิวประมาณแบบช่วง10ประมาณตอน10วันครับที่หลังจะปล่อยไปแล้วก็ดีใจที่แบบแฟนๆยังรออยู่ครับเพราะว่า
บวก
จริงๆโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆมากๆเลยจริงๆยิ่งเฮีย ก็ถามว่าซื้อว่าลงทุนแล้วครับเรื่องนี้ลงทุนเยอะกว่าเยอะเลยครับใช่แต่ว่าเรื่องนี้ก็อีกไม่นานเดี๋ยวก็จะเปิดกล้องอย่างเป็นทางการแล้วครับอีกไม่นานจริงๆตอนนี้ก็ plan ไปบ้างแล้วครับแต่ว่าช่วงนี้แล้วก็หลังจากนี้เราก็จริงๆมีอีกหลายโปรเจกต์เลยแล้วก็บวกกับยังมีซีรีส์เรื่อง
ใช่
Survivor ด้วยที่กำลังถ่ายอยู่ครับก็ยังไม่ปิดกล้องเลยได้อีกสักพักเลยครับเพราะว่าคิวด้วยเรื่องคิวด้วยแล้วก็ความละเอียด แล้วก็แบบ production ก็ค่อนข้างยิ่งใหญ่ก็เลยต้องใช้เวลานานเหมือนกันครับและอยากให้แฟนๆรอข้ามฟ้าอยู่ครับยังไม่อยากให้แบบ ทิ้งพวกเราไปไหน
คิดว่าน่าจะแบบ ปลายปีนี้เนาะหนูเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็มีเวิร์กช็อปบ้างครับบางทีเราแบบไม่ได้ลงทุกอย่างก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจพวกเราทั้งสองคนเพราะว่า process แต่ละงานแบบยิ่งใหญ่มากแล้วก็ได้นักเขียนของข้ามฟ้าเป็นแบบ คนที่เคยเขียน Netflix บ้านหนูใช่ไหม คนที่เขียน Netflix มาด้วยก็เดี๋ยวดูกันว่าบทจะ change หรือว่ามีอะไรที่เปลี่ยนจากตัวนิยายขนาดไหนให้มีความตื่นเต้นหรือว่าอรรถรสในการดูมากขึ้นครับ
แต่เห็นแบบแฟนๆก็ชอบกันเยอะเลยนะครับ
ชอบไหม พี่ๆชอบไหมฮะ
ชอบ
เออชอบ
ชอบ
ชอบคนเดียว
ชอบ
ใช่
ชอบ แอบถามสงกรานต์ที่ผ่านมานิดนึง สงกรานต์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะไปสาดน้ำอะไรยังไงกัน
สงกรานต์ที่ผ่านมา ก็มีไปทำงานครับเราไปทำงานกัน2 วันแล้วก็มีไปเล่นน้ำกันวันหนึงแล้วก็ถึงกลับบ้านครับ
อ้าวแค่นี้เหรอครับ
อ้าว
โอเค
อ่ะ
ส่วนผมก็ปีนี้เหมือนได้ออกมา เสียงแมว
สิ่งเหมือนไปเลย
เสียงแมวเสียง
จริงๆเหมือนปีนี้ผมได้ออกมา เรียกว่าเปิดโลก
เออ
ครับเพราะว่าปกติผมไม่ได้เป็นสายเที่ยวเท่าไหร่ปกติสงกรานต์ก็จะไปกับครอบครัวทุกปีเลยไม่ค่อยอยู่บ้านครับแต่ว่าปีนี้ออกมา งานแบบ festival ออกมาเล่นน้ำครับใช่เฮียก็มา
แล้วก็เห็นได้ไปเล่นน้ำกันด้วย
ใช่มีหลาย แก๊งดูมันดีด้วยฮะ
เมลอน
นอกจากเล่นน้ำแล้วได้เต้นเมลอนด้วย
อ๋อใช่ครับมางานที่สามย่านแล้วก็เต้นเมลอนล่อนโชว์เลย
เต้นเมลอนโชว์ตอนสัมภาษณ์ทั้งนั้นเลยนะไม่รู้วันนี้เราจะได้เห็นหรือเปล่า
คนไหนฮะคนไหน
โอ้ยหลายคนมาก
หลายคนเหรอที่น่าจะมีหนูคนหนึ่งว่าอ่ะไปหนูไป
เวลาสัมภาษณ์อะ
ฮะ หลายคนก็ต้องมีเฮียด้วยสิ
จะได้สักนิดสักนิดนะเพราะว่าไม่ทันได้เห็นเลยอ่ะ
เอาเลยแหละครับ
ได้นะได้นะ
ทุกคนลองให้ฟังไหมฮะ
ยังอยู่สงกรานต์อยู่
กลัวทุกคนบอกว่าเมื่อเห็นเราจะไม่ชอบเรา มันมีหลายสิ่ง
ต้องมีคนร้องนำไหมครับ
เอาเลยเอาเลย
ร้องแบบ
เอาเลย
ร้องขึ้นมาเลย
ไม่ถึงหนึ่งวิเขาร้องเลย
เออ หนึ่งสอง
ร้องไงหนู
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย
ปิดหน้าเริ่ม
เขิน
ไม่ปิดเราไม่ได้ปิดหน้าเราขายของอยู่หนู
โอเค ค่ะ
เอาคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
จบแล้ว
อ่ะ
จบแบบนี้เลยฮะ
ยังไม่หมดเลย
จบด้วยเมลอนเลย
ทำไมดาราจะไม่มีอะไรอยู่หรอ
จบจบจบ
จริงแล้วผมอยาก
เออ
ไปของ
อ๋อดูขายของหน่อยเพราะว่า
ครับ
เราไม่ได้มีแค่ไฟอย่างเดียว
ฝากซิงเกิลด้วยครับ
ใช่
สั่งให้หมดสั่งให้หมด
ซิงเกิล3ครับใช่จะมาแล้ว
สี่ด้วย
4 ด้วย
ยัง สามก่อน
3ก็มาแล้วครับก็อีกแป๊บนึงก็ใกล้จะปล่อยแล้วครับวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วอีกไม่นานเกินรอเป็นเพลงที่เพราะมากๆวัน
เอาไว้อยู่แล้ว
แกงแกงแกง
พอครับแบบ จริงๆ จะเรียกว่ามั่นใจไหมไม่รู้แต่ว่าเปิดให้แบบวันที่ถ่าย MV พี่ๆก็ชมว่า เพราะมากเลยครับใช่ก็อยากให้ทุกคนได้ฟังแล้วเป็นเพลงที่ เป็นแนวที่ทุกคนที่คิดว่าทุกคนน่าจะชอบ
ต้อง spoil
เนี่ยการันตีไหม
ผมเหรอ
ต้องฟังเพลงแรก
ผมบอกเลยว่าเฮ้ยผมฟังเพลงที่สามที่สี่แล้วครับผม เพลงที่ห้าก็เหมือนแบบนิดๆแซมๆมา
ไม่ปล่อยเลยอย่างเงี้ย
อันนี้พี่ซีเลิกขิงกี่โมงคะ
อะไรนะ
เลิกขิงกี่โมง
มันดีจริงครับผมถ้าว่าบอกว่าไม่ดีก็ไม่ดีถ้าบอกว่าเพราะก็บอกว่าเพราะถ้าเพราะมากก็บอกเพราะมากแต่เพลงต่อไปเพราะมากฟังแล้วรู้สึกแบบ พูดได้ไหมนะ เขาเรียกว่าอะไรอะหัวใจ ให้คิดเองว่าอยากใช้คำพูด
มันมีอยู่ในเพลงหนูด้วยเหรออันเนี้ย
ไม่ใช่ท่าหนูแต่ความรู้สึกเป็นหัวใจแบบ
ไม่ใช่อกหักหรือเปล่า
มันกินใจ
ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่พอครับอยากให้ทุกคนลองฟัง
แต่บอกเลยว่าเพลงเฮียก็ไม่น้อยหน้า เพลงเฮียเป็นอย่างนี้เลยหัวใจ ยิ่งกว่า
ของพี่ซีจะได้ฟังเมื่อไหร่
เร็วๆนี้ฮะเร็วๆนี้ตั้งนานแล้วเนาะแต่ก็พยายามเลือกเพลงที่ที่สุดแล้วก็เป็นสไตล์เรามากที่สุดครับผมจริงๆพยายามอยากให้รู้สึกว่าเราลองแล้วเข้าปากมากที่สุดแล้วก็สบายมากที่สุดแล้วรอติดตาม
แล้วมันมีคู่เราค่ะจากบ้านซิงเกิลคู่ บ้านบ้าน
บ้าน
ท่านคู่จะมี
เออรออยู่
เคยแอบคิดว่าอยากร้องเพลงคู่หนูแต่ เราไม่มีบุญคู่หนูหรอกแบบว่าร้องเพลงคู่หนูเก่งไง เขาเป็นศิลปินระดับโลกไปต่างประเทศโอ้โหใครจะไปกล้า
ที่ผ่านมา
ต้องเรียนแบบโอ้
ที่ผ่านมาเราก็ร้องด้วยกันไม่ใช่หรอ
ไม่แต่เรารู้สึกว่างานอีเวนต์ไงแต่ถ้า ศิลปินจริงๆเนี่ยอีก step หนึ่งมันเป็นอีก feel นึง แต่เป็นเกียรติฮะถ้าเรามีซิงเกิลแล้วก็เต็มที่ครับ
เราก็เคยมีเพลงคู่กันนะมี
ไม่แบบว่า
แข่งกันนะ
ซิงเกิลแบบจริงๆจัง
ก็ต้องมีซี
อ่ะดีแล้วค่ะ
กลับไปคุยกันก่อน
ฝากพวกเราค่ะ
ครับก็ฝากZeeNuNew ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝาก photobook ด้วยแล้วก็ฝากทุกผลงานเราหลังจากนี้เลยนะครับก็มีให้ติดตามไม่ว่าจะเป็นผลงานคู่ของเราทั้งสองคนนะครับผมแล้วก็ผลงานเดี่ยวของหนูของเดี่ยวของเฮียนะครับผมก็ฝากด้วยเราก็จะทำผลงานออกมาให้เต็มที่ที่สุดนะครับผมให้ทุกคนแบบว่าชื่นชอบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมก็ฝาก support ทุกอย่างเลยครับผม
ครับ
หนูจะพูดอะไร
ก็เฮียพูดครบหมดแล้ว
นิดนึงคำเดียวคำเดียว
ฝากZeeNuNewด้วยครับ
เดี๋ยวขอภาพนิ่งก่อน ตกดีมากทุกคน
ขอข้อนี้นะ
ทีนี้เราต้องตามหน่อยค่ะพี่
ได้ครับ
พี่ซีวันนี้นะคะ
แล้วก็ได้ค่ะเลย
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหนึ่งสองสาม
หนูไปตรงไหน
แล้วเดี๋ยวนะคะ
ไว้บนหัว
หนึ่งสองสามอีกทีหนึ่งค่ะโอเคค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณ
ก็ไม่ได้ค่ะ ก็มีนะ
ซีรีส์ของ
ขอตรงกลางหน่อยค่ะ
เอาพี่เอาฝั่งไหน แป๊บนึงพี่จอแป๊บนึงเดี๋ยวให้
เอานี้ก่อนเอานี้ก่อนเอานี้ก่อน